อีกเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าให้ฟังเหมือนกันมันคล้ายๆกัน ผมไปแวะปั๊มน้ำมันปั๊มหนึ่ง ผมนั่งอยู่ในส้วม แม่บ้านที่ห้องน้ำเนี่ย ใครเข้ามาก็แล้วแต่เขาด่าทุกคน โอ้ยสกปรกเหลือเกิน ไม่ลาดน้ำก็ไม่กด พ่อแม่งใช้คำนี้เลยนะพ่อแม่งไม่สั่งสอนหรือไง มันด่าทุกคนเลยอะ เรานั่งอยู่ข้างในกูจะออกไปดีไหมวะ เข้าใจไหมเข้าใจไหม แล้วกูออกไปกูจะเจออะไร คือผมนึกในใจอ่ะน้องๆอยากจะบอกเขานะ ถ้าไม่ชอบงานที่น้องทำออกไปเถอะจะทำเพื่อ จริงไหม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  เหมือนกันอาชีพวิชาชีพของเราอ่ะถ้าเราไม่รักวิชาชีพของเราอย่าทำเสียเวลา ต้องหาอาชีพใหม่แต่ต้องถ้าทำแล้วมันต้องทำให้ดีที่สุด ขณะที่ผมไปอีกปั๊มหนึ่งพนักงานทำความสะอาด เดินเข้าไปในส้วม สวัสดีค่ะคุณลูกค้าขอเชิญขี้เยี่ยวให้สนุกเลยนะคะ อย่างเงี้ยถ้าเจอปั๊มแบบเนี้ยเราอยากไปปั๊มไหน